เอาเลยนะก็ดีทุกคนด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโชโกนะฮะตอนนี้เราก็อยู่ในเกม ARK Survival Evolved เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยว อี พี นี้เนี่ยก็จะไปเก็บ Artifact of the Strong ในถ้ำหิมะนะฮะ ก็เป็นถ้ำที่สองอยู่ที่ป่าหิมะนะครับผมหรือหลายคนจะเรียกว่าถ้ำเยติมั้งนะ เพราะว่าแบบมันมีลิงยักษ์เยอะอะไรประมาณนี้นะฮะ ของที่เอาไปจะเป็นชุดกันหนาวเต็มยศนะครับผม โอเค แล้วก็เอาไปเลย คือใส่มันต้องใส่เต็มยศอ่ะก็มีอาหารไปด้วยอาหารสูตรพิเศษก็คืออันนี้นะฮะ เดี๋ยวท้ายๆคลิปมาเนี่ยเดี๋ยวก็จะสอนทำนะครับว่ามันใช้ทำยังไงนะฮะโอเคเดี๋ยวไปกันเลยเมื่อมาถึงหน้าถ้ำนะครับถ้ำก็จะเป็นประมาณนี้แหละเดี๋ยวโก้ก็จะขี่เป็นตะขาบเข้าไปนะครับผมซึ่งถ้ำมันจะอยู่ตรงที่ป่าหิมะนะครับตรงนี้เลยแล้วก็จะขี่เข้าไปเลย ซึ่งก็จะใช้เป็นคบเพลิงนะครับเพราะว่าแบบคบเพลิงเนี่ยมันจะใช้สามารถแบบให้ความร้อนของเราได้นะฮะก็เดินเดินเข้าไปเลย แบบถ้ามันหนาวอ่ะเท้าหนาวมากหนาวจนแบบเลือดเราลดเรื่อยๆอ่ะก็ต้องใช้แบบคบเพลิงให้ความร้อนเพิ่มนะฮะทางนี้ก็จะเป็นแบบทางแยกก็เลือกเลือกไปเลย ทางไหนก็ได้อะแล้วมันจะมาอยู่ที่ตรงนี้ คือทางนี้เนี่ยมันต้องลอดเข้าไปนะฮะ ก็ดันดันเข้าไปมั่วเลย กดแช่แล้วก็หมุนหมุนไปมันจะหลุดไปเองอะ เนี่ยหลุดมาแล้วก็ประมาณนี้ ซึ่งทางตรงนี้เนี่ยจะเป็นทางข้ามน้ำก็ข้ามไปเลย ข้ามได้อยู่ แล้วก็ระวังนิดนึงคืออย่าให้แช่น้ำนานนะมันจะเลือดลด อ่าที่กินไปเมื่อกี้จะเป็นอาหารที่เอามานะฮะ ก็เป็นแบบเพิ่มเลือด หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม damage สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ ที่ต้องใช้เนี่ยก็เพราะว่าแบบเนื่องด้วยอากาศในถ้ำเนี้ยมันหนาวมากๆ หนาวจนแบบเลือดเราลดตลอดเวลาเรื่อยๆอ่ะ ก็ต้องใช้ยานี้ในการเพิ่มเลือดนะ ซึ่งถ้าขี่ตะขาบมาเนี่ยเอาความชัวร์แบบนี้เนี่ยมันต้องใช้เวลานานมาก กว่าจะกลับไปได้เนี่ยเลือดเราก็หมดก่อนพอดีนะฮะ ก็ใช้ยานี้สำหรับรีเลือดให้เราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ย ก็เดินตามทางมาเรื่อยๆเลยนะฮะ โอเค ทางข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นทางน้ำอ่ะ เราต้องแบบลงน้ำเรื่อยๆเลย อันตรายมาก ข้อสำคัญเลยคืออย่าอยู่ในน้ำนาน ก็กูเลยเคยลองหลายวิธีแล้วแหละ เคยลองทั้งแบบเอาแคมป์มาตั้งจุดไฟแล้วก็แบบอังให้เลือดเรารีเงี้ย ก็ใช้ไม่ได้อะ ใช้ได้เป็นบางที่นะฮะ ก็ลงดูเลือดด้วยว่าแบบเลือดเราลดเลยเยอะไหมอย่างเงี้ย ก็ข้ามเลยเลย อันนี้เนี่ยก็คือห้ามอย่าเลยอย่าอย่าลงน้ำนานน่ะ เพราะแบบเลือดเรามันจะลดเรื่อยๆลดเร็วมากนะฮะ อากาศมันหนาวมาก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 อะไรเงี้ย ก็ลงไปเรื่อยๆเลย นี่ยังดีอยู่นะ คือแบบอ่ามอนมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าแบบ monster ในถ้ำนี้เนี่ยเลเวลมันจะสูงมากๆ แล้วก็แบบตีแรงมากเลยนะฮะ ถ้าแบบไม่ได้ขี่ตะขาบมาเนี่ยคงจมกองตีนตายไปตั้งแต่หน้าถ้ำแล้วมั้ง ก็ขี่มาเรื่อยๆเลย คือทางนี้เนี่ยอย่าลงน้ำนะ ก็เลาะไปตามทางนี้นะฮะ เรื่อยๆเลย มันจะมีทางข้างหน้าเนี่ยต้องเลี้ยวเข้าไปนะครับผม มันจะเห็นเป็นว่ามีคริสตัลขวางอยู่ ถ้ามีคริสตัลขวางอยู่เนี่ยให้ลงเอาไปแบบ เอาอะไรอะ เอา pickaxe เนี่ยขุดออกเลยนะฮะ อันนี้จะเป็นแคมป์เก่าที่โก้ตั้งไว้คือแบบลองเอาแคมป์มาตั้งเพิ่มเลือดนะ ก็ไม่รอดอยู่ดีอะก็เลยต้องใช้ยานี้นะครับผม เดี๋ยวยานี้เนี่ยโก้จะไปสอนทำที่ท้ายคลิปนะฮะ ก็ตามไปดูได้ โอเค เดี๋ยวตรงนี้เนี่ย ต้องเลี้ยวอะ เลี้ยวขวาข้างซ้ายเนี่ยมันจะเป็นน้ำนะฮะ ตรงนี้คริสตัลจะเยอะนิดนึง แต่ถ้ามีคริสตัลขวางทางเนี่ย เราสามารถลงไปแล้วก็เอา pickaxe นี่ขุดออกได้นะครับผม คือที่เห็นตะขาบเดินเร็วๆนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ คือโก้เร่งความเร็ววิดีโอ เดี๋ยวมันจะน่าเบื่อซะก่อนนะฮะ ตรงนี้เนี่ยสามารถโดดข้ามไปได้เลย แต่โชคดีอ่ะมอนไม่มีอ่ะ ดีใจมากเลย ข้างบนเนี้ยมันจะเหมือนเป็นเพดานที่แบบแสงดองส่องเข้ามาถึงอ่ะ ก็เดินไปตามทางเรื่อยๆนะฮะ คือถ้ำนี้เนี่ยมันจะซับซ้อนมากๆเลยอ่ะ ต้องแบบระวังนิดนึง ระวังไม่นิดนึงแหละ ระวังมากๆเลย ตรงหลงง่ายมาก ตรงนี้เนี่ย นะฮะ ก็เดินทางไปเรื่อยเลย มันจะมีด้านซ้าย จะเห็นแบบด้านซ้ายเห็นอะไรไหม แวะไปดูศพนิดนึง เหมือนแบบศพเราปะวะ ไม่แน่ใจอะ หรือศพใคร อาจจะเป็นศพเราก็ได้ ไม่สนใจนะ ก็ไปต่อ มันจะมีทางข้ามน้ำอีกอยู่ประมาณสองแห่งอะ มันต้องข้ามไป แล้วทางเข้าเก็บ artifact เนี่ยมีทางเดียวด้วยนะฮะ คือแบบ มั่วไม่ได้อะ ต้องตามทางเรื่อยๆนะครับ จะมีมอนอยู่ ก็มีแค่ค้างคาวหมาป่าแล้วก็ลิงอะ ลิงตัวใหญ่ๆนะฮะ ก็เดินตามทางไปเรื่อยๆเลย เนี่ยข้างหน้าเนี่ยมันจะมีทางข้ามน้ำอยู่นะฮะ อย่าอยู่ในน้ำนานแค่นั้นแหละ จะมีปลาตัวแปลกๆอยู่ด้วยอะ หลายๆตัวก็แวะดูนิดนึง <laughs> ก็ช่างมัน ก็เดินต่อไปเรื่อยๆเลยนะฮะ ใกล้จะถึงแล้วแหละ คือทางตรงนี้เนี่ย มันจะมีทางน้ำอยู่ด้านขวาระวังด้วยนะครับผม เนี่ยข้างหน้าอยู่ artifact อยู่ข้างหน้านี้แล้ว มันจะเห็นเป็นเสาแดงๆด้านซ้ายนะฮะ เนี่ยเสาแดงๆ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ เนี่ยจะเห็น artifact แล้ว จากตรงนี้สามารถมองเห็น artifact แล้ว จะเห็นลิงหน้าดุๆเนี่ยมองเราอยู่นะฮะ ข้างหลังอ่ะ ก็ เปิด ขี่ตะขาบเอา artifact ไม่ได้นะฮะ ต้องแบบกลับตัวก่อนนิดนึง แล้วค่อยลงไปเอา artifact แต่ถ้ามีมอนอยู่เนี่ยก็ระวังด้วยนะครับ เนี่ยแค่นี้แหละ พอได้ artifact เรียบร้อยเนี่ยก็กลับไปตามทางเดินนะครับผม โก้ก็จะตัดออกไปเลยนะ พอมาถึงทางออกนะครับ ก็เหมือนเดิมเลย มั่วๆ ดันดันดันไป กดดันไปเดินไปข้างหน้านะฮะ แล้วก็กดแบบ หันหันหาทางออกอ่ะ หันไปเรื่อยๆเลย มันจะแบบติดอยู่สักพักนิดนึงก็แล้วแต่อะ ก็จะหลุดออกมาเลย เนี่ยก็ประมาณนี้เนี่ย ก็ออกไปตามทางเหมือนเดิมเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวจะเอา artifact ไปแลกกันนะฮะ ดูกันว่ามันจะได้อะไรนะครับผม ไปเลย เออ ลืม ลืมกดทำ อ่า ภารกิจด้วยนะ มันเป็นภารกิจอะไรอะ The Strong Tibu เนี่ย ต้องเอาอันนี้ไปแลกนะ ก็กดทำแล้ว ไปที่เสาแล้วก็เอา artifact ไปแลกนะ กดทำอันนี้แล้วอะ มาถึงนี่แล้วก็จะเอาลงไปแลกเลย artifact ที่เอามา เอ่อ อันนี้ก็กดชิบู มาลุ้นกันว่ามันจะได้อะไรอะ ยีด หู หูหน้ากากดำน้ำแล้วก็เสื้อดำน้ำ มีของอะไรอีก เฮ้ยเฮ้ย อันนี้มันของทีเล็กนี่หว่า ที่ขี่ทีเล็กอะแล้วก็ปืน นี่ก็มีประมาณนี้แหละ เดี๋ยวต่อไปจะให้ดูว่าอาหารที่โก้เอาไปกินในถ้ำเนี่ยมันทำยังไงนะฮะ สำหรับอาหารที่โก้ใช้ในถ้ำหิมะเมื่อกี้นะครับ ก็มีอยู่อย่างหนึ่งก็คืออาหารอันนี้ คือเตรียมไปประมาณสามอันก็พอ อาหารอันนี้เนี่ยจะรีเลือดให้เรา หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ตลอด แล้วก็เพิ่ม damage ให้เรา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาดูกันว่ามันทำยังไง ก็ไปที่ cooking pot นะครับผมก็เป็นเตาสามขาอย่างนี้นะฮะ ก็กดเข้าไป คือของเนี่ยมันจะมีประมาณนี้ก็คือเฮ้ยแครอทต้องใช้ห้าอัน แครอทห้าอัน อันนี้จะเป็น stimulant stimulant นี่จะเป็นแบบยากันสลบอะไรประมาณนี้ ซึ่งยาอันนี้เนี่ยสามารถทำได้จากโต๊ะโคก มันทำได้จากโคกอ่ะ ก็คืออันนี้นะฮะ ก็ใช้ stimberry แล้วก็ spark powder ในการทำ โอเค อันต่อไปจะเป็นถุงน้ำปกติเลย แล้วก็มีไม้ที่เป็นใช้เป็นเชื้อเพลิงนะ แล้วเป็นมันฝรั่งอ่ะ มันฝรั่งต้องใช้ห้าอัน เดี๋ยวหาเพิ่มก่อน สำหรับมันฝรั่งเนี่ย เราจะต้องปลูกเอาเองนะคะ ก็คือไปหาเมล็ดมา เนี่ยเมล็ดจะเป็นรูปร่างประมาณนี้ แล้วก็มาปลูกในมาปลูกในกระถางระดับมีเดียมอ่ะ กระถางมีเดียมระดับกลางนะฮะ แล้วก็มาปลูกไว้ ก็เอามาใช้ โอเค มันต้องใช้มันฝรั่งห้าอัน แล้วก็อันนี้เป็น Mejoberry สิบอัน แล้วก็เนื้อย่าง อ่า เนื้อย่างมันต้องใช้เก้าอัน ของก็มีประมาณนี้ แล้วก็ไลฟ์ไฟเลย กดทำเนี่ย มันจะขึ้นหลอดสีม่วงๆ แล้วก็รอนะฮะ โอเค ใกล้จะได้แล้ว อ่า ได้แล้ว หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้นะฮะ ก็กดมาใช้ได้ คืออียานี้เนี่ยมันจะมีวันหมดอายุนะอยู่นะครับผมก็ใช้ระวังระวังด้วย ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ไว้ได้นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำอะไรต่อนะ ต้องรอติดตามกันดูสำหรับคลิปนี้ไปแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย